ช่วงนี้เกลือเลยเพื่อน
ใช่
เรากดสุ่มไป3รอบได้ผลโมจิ
โห ไหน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 
แต่เรากดรีทิ้งไปแล้ว เพราะโมจิเป็นผลที่เราเกลียดสุดในเกมนี้
เบอร์ เออ
เราจะมาสุ่มหาผลโอเปะ มันไม่ได้โอเปะสักที
คุณกลับมาแล้วเหรอ
เนี่ย ขนาดพอเขายังเสียดายที่ผมรีผลโมจิ <laughs> ใครๆก็เสียดาย
การตีแล้วเหรอเนี่ย
ว่านะอนาคตนะคุณจะจำใช่ผลไม้นะ
เอายัง เนี่ยการตีของจริงแล้ว
เหลือกี่
ได้ผลอะไรผมก็รีทิ้งเหมือนกันแหละ ผมไม่ชอบ
เปไม่ใช่โอเป
แท้แด้แลสุดในรีเจน ผลมังกรฮะ
บังกือ ล่างเต็มตัว
เออ <laughs> เอามาเพื่อ แม่งดู ตอนนี้จะกลายว่ามีมังกร2อันแล้ว
อืม เจ้ามังกร
มีมังกร V2 กับ V1
อะไรนะเป็นเหลืองนั่นนะ
ที่ได้แต่การันตี
เหลืองที่ตามกันนั่นนะ
เหลืองๆก็นี่ไงผลเสือ
อ๋อ อ๋อโอเค
เดี๋ยวไปสุ่มต่อสุ่มต่อ เดี๋ยวเปลี่ยนที่บ้างดีกว่าไหมสุ่มในวาโนะบ้าง
อืมเดี๋ยวดวงมา
สุ่มในนี้มานานแล้ว
ดวงหายกับโมจิละ
มังกรเวล300
มังกรอะไรอ่ะพี่
หมด
มังกร V1 เป็นผลเดียวของผมที่แม่งเวล300อ่ะ
เหรอ
โห ต้องจะไปโลกสองเลยนะ แบบนี้
ขอให้ดวงดวงหน่อยละกัน
มันคงมาไม่กลาวสักหน่อย
ผมชอบรอ ผมชอบรอมากเลยอยากได้ผลรอ
โอเค
มีโค้ดอะไรใหม่เหรอวะ
ทำไมเราเห็นคุณใช้ผลโอเปะด้วยเขาเล่นนะเกมไหม โอเปะใช้หมดเลย แต่แค่ว่าชื่อเดียวอ่ะ กับ ถึงอ่ะถึงแค่นั้นอ่ะ ไม่เลยเลย
ไม่มีโค้ดใหม่อ่ะงั้นสุ่มต่อทุกคน
โอเปะหมดนะ
ได้ผลสั่นมาทำไมเนี่ย
รีเจนเหรอพี่
เออ
A real good time. I feel alive. And the world, I'm turning inside out. Yeah. I'm floating around in ecstasy. So don't stop me now. Don't stop me, 'cause I'm
เอามันใส่ไม่หาย
เฮ้ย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 
through the sky.
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
นะ อะไร
เฮ้ย
ได้แล้ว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 
โอ้ my god โอ้
ได้ไป
my god
โอเป
ผมต้องเลิกกินช็อกโกแลต3 วัน เดี๋ยวจะเอา M&M ไปทิ้งก่อนรอแป๊บ
เอ้ยไปที่ของอร่อยนะเอ็มเอ็มอะ
M&M ไปทิ้งแป๊บนึง
วันนี้เสีย FFG
น่าใส่โค้ดไงวะ
เก็บพูดไปเลย
โคตรตึง
อ๋อต้องหุ้มคุณแค่ผมตัดแบบนี้เนี่ยมีมีมึงนอนบนบกได้ไงไอ้เหี้ย
เฮ้ เย้ เย้
ผมไม่รู้
มีกำลังใจเล่นเกมนี้ขึ้นมาหลายเท่าเลยว่ะ
เฮ้ยมันใส่โค้ดไงวะ
โย่
อ๋อนี่เจอละ
กำลังเบื่อเต็มที่เลย โอ้ในที่สุดผลที่ผมชอบที่สุดในเกม
เกมแบบ พี่เบื่อแล้ว พี่เกมแบบเอ้ยเบื่อแล้วคนเล่นจะลดลงไม่เอานะอย่าเบื่อให้ผลก็ได้
ใช่ อย่าเบื่อเลยเสียตังค์กับเกมไปเยอะแล้ว
อืม
เอาตัด
พี่เบื่อพอพี่เบื่อบ่อยๆพี่ก็จะได้ของ
ชีวิตมัน นะ นะ
เหลือเจมอีกตั้ง 15,000โอ้โห
นะเก็บนะนะ
โอ้โห
แต่ไงกูเจอสุดหนักแล้วกูเจอสุดหนักแล้วพวก
เหลืออีก 15,000 ยังถือว่าดี เดี๋ยวผมพาไปดูคลังแสงปัจจุบันแป๊บนึง
เรื่องมันจะไม่เยอะเลย หนัก สุดนี้ก็หนักพอสมควร
คลังแสงปัจจุบันเป็นไงบ้าง
แบบหนักขนาดเลยหายผิดดีกว่า แบบนี้ไม่อยู่อ่ะแบบนี้ไม่อยู่ โกงผลสั่นไม่ใช่
นี่ฮะนี่ฮะ โอ้ผลที่ชอบอยู่ในเกม
ดาร์กเยอะเลย
นี่ฮะคลังแสงปัจจุบัน
ปุ่มดาร์กโคตรเยอะเลย
ฟู
โอ้ที่
แล้ว
มิสติกทุกผลที่ชอบ
วันนี้พี่จะให้ผมฟาร์มผลอะไรให้
มังกรดีกว่า เพราะมังกรตอนนี้เป็น ผลหากินของผม
แต่ผมจะฟาร์มโอเปะ
อย่าดีกว่าโอเปะ เอามังกรก่อน มังกรผลหากิน ผลสายฟ้าผมชอบมากเลยนะ ผลสายฟ้าได้มาตอนวันเกิด ตอนวันเกิดผมสุ่ม
อ๋อ
เล่นๆแล้วได้มาผลสายฟ้า
ทำไมวันเกิดผมลองเล่น FRUITBATTLEGROUND แล้วผมสุ่มไม่เห็นได้เลย
มังกรอันเนี้ยผมได้มาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย ช่วง เดี๋ยวผมเปิดคลิปก่อน
เมื่อเรียน
เก่ามาก นี่
เออ
มังกรได้เมื่อ6 เดือนที่แล้วมังกรน่ะ
โอเค
ผลเสือนี่ก็เพิ่งได้มาตอนไอปิดเทอมใหญ่อะ ไอผลนิกะนี่ได้มาตอน วันสอบปลายภาค ตอนสอบปลายภาคอะ ตอนนั้นน่ะ <laughs> นั่งเล่นอยู่ แล้วสุ่มได้เทียร์ระเบิดแล้วรีบทำ และผลโอเปก็วันนี้สดๆร้อนๆเลย คือมันมีหลายผลมากที่แบบ จะได้แต่สุดท้ายก็ตอนนี้ก็แปลว่า มีแค่ผลเดียวในเกมนี้ที่ผมยังไม่เคยเล่นและยังไม่เคยจับ
แต่พี่จะ
เรียบเหรอ
คือผลพิษที่พอสมันมี
รีผลอะไรทิ้งอ่ะ แล้วพี่จะรีผลอะไรทิ้งอ่ะ
ใช่
ก็ยังไม่รีแต่ถ้าผมจะสุ่มหาผลใหม่ก็น่าจะรีผลสายฟ้าแหละ
เพราะพี่ไม่ได้ใช้ไง
ไม่ค่อยได้ใช้สายฟ้า
สายฟ้า
แต่ผมจะยึดตาม tier ของคุณ
ผลกระจอก
Universal Panther คนนี้ดีกว่า
ทำไมไม่เอา tier
นี่ดู คนนี้เขาให้ผลโอเปะอันดับหนึ่ง
ทำไม ทำไมไม่เอา tier ที่ผมจัดอ่ะ ทำไมไม่เอา tier ที่ผมจัดอ่ะ
tier อะไรของคุณ
ผมให้มังกรอันดับหนึ่งนิกาอันดับสอง
ไหนพวกขอดูเทียนหน่อย
นี่คนนี้อ่ะ เพราะว่าคนนี้เขาเป็น pro player ที่ผมนับถือมาก เขาให้ผลโอเปะอันดับหนึ่งเขาเป็นเซียนโอเปะ แล้วเขาให้ดากอน V2 อันดับสองเวนอมอันดับสามนิกะอันดับสี่ เพราะนิกะมันโดน nerf เยอะเกิน
ไม่ถูก
โอ้โห โคตรเท่ เอฟเฟกต์ลูม โคตรกว้างอ่ะ
ไม่ได้ด้วย ไม่ได้ด้วยแล้วพวก เอา
ชึบ
ไม่เล่นด้วย เตะ
ฟาร์มยากแน่เลยวะ
Cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky. Yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me 'Cause I'm having a good time. Stop yes, I'm
ไม่
ปักฟุตอยู่คนหนึ่ง
พี่ขอดูหน้าพี่หน่อยดิ
คุณเห็นผมเขายังเนี่ยเห็นแค่นี้ก็พอใจแล้วไหม
อ๋อเขาเห็นผมก็แล้วแต่ผมไม่เห็นหน้าเขาอะ ผมรู้แค่ว่าตอนนี้
อันนี้ไง เขา
ผมรู้แค่ตอนนี้เขาขาว
ขยับหน้านิดนึงแล้วอะเหมือนเขาน่าจะมาจากจังหวัดลพบุรีแน่ๆเลยอะ
เขาหน้าเหมือนภูมิ
ใช่
เฮ้ย
ที่เขามีหางเขาชอบมาแย่งกล้วยไอ้นักท่องเที่ยวกินน่ะจำได้
ผมรู้ว่าเขาขาวแล้วเขาหน้าเหมือนภูมิตอนนี้
เขามาจากลพบุรี
พี่ผมได้ยินเสียงคุณภูมิแล้วผมรู้สึกว่าคุณภูมิหน้าตาประมาณนี้ผมก็เลยคิด
ไม่ใช่
ว่าคุณภูมิหน้าตาแบบนี้
ภูมิหนักกว่านี้ไอ้ภูมิมันขอบตาดำเหมือนคนเป็นมะเร็งมันคือเรื่องจริงด้วย
เอ้า
โห
จริงเหรอ
โอบีคุณสาวผมกี่รอบเนี่ย
<laughs>
วันนี้สระผมมาทั้งการโทรแล้วเพื่อนสระใจเลยอ่ะ
พี่
นี่คุณ
พี่แป๊บนึง
นี่คุณจะรอผมงอกรอบสามเหรอ
พี่แป๊บนึง ขอดูหน้าคนหน่อยหน้าคนคุณแฮะ ผมเคยเจอใน YouTube อ่ะ
ฮะ
อ๋อยูทูบเบอร์
ผมคือยูทูบเบอร์ผมคือแบงค์ปี
ผมเคย ไม่ใช่ละ
ตัวอะไรวะ
ไม่ใช่ละ พี่
บี
แล้วคุณไม่เปิดกล้องคุยกับเขาอ่ะ
ผมเคยเห็นหน้าพี่
บี
ตั้นนะ
คุณเห็นหน้าผม
คุณอยากจะคุยก็เปิดคุยกับเขาดิ
เขาเห็นหน้าคุณแล้วผมรู้สึกคุณเหมือนผมเคยเห็นใน YouTube อ่ะ
หนึ่งนาทีเซอร์วี มาโคเกิด หนึ่งนาทีเซอร์วีมาโคเกิดนะ
อ๋อหล่อพวกผมน่าจะหล่อ
แล้วคุณไม่เปิด
แจ๊ทุก
เป็นดาราเนาะ
คุยกับเขา
คน
น่าจะเห็น
มี
ล่ะตั้น
ดารา
ไหม
เอ้ยเอ้ยคูเปอร์
ไม่ หน้าตาคุณเหมือนไ
ไอ้มันมีใครกินมอโคบอ
อคนที่มัน ไปขอฮอทดอกฟรีข้างทาง
อ๋อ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 
เด็ก
อ๋อมิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีท
เปรตเฮ้ย ไอเด็กเปรตหมา
โหเมื่อกี้ใครหันมาวะเนี่ยเสื้อแดงแจ๊ดเลยว่ะ
ไอเด็กเปรตหมาเดี๋ยวมึง
โอ้ผมคุณนี่ก็เริ่มร่วงแล้วนะตั้นระวังนะ
ไม่ใช่มัน
นี่เริ่มแก่เนี่ยเริ่มร่วงแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเริ่มเป็นหนังหัวแล้วใจเย็นๆนะ
ไม่ใช่ผมใส่หูฟังเว้ยผมใส่หูฟัง
คุณโดนสภาวะเครียดแล้วมั้งเนี่ย
ผมว่าเจอหน้าเมา
ผมใส่หูฟังเว้ย
มาโคเกิดแม่จะกินไหมใครจะไปช่วยเรา
คูเปอร์เข้าเซิร์ฟวีดิ
นี่หัวล้านมั้ยเนี่ย
คูเปอร์เมาโก้มันเกิดเข้าไปช่วยพอตีดิ